ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคท เรื่องนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อแบบว่า Brookhaven RP นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมารีวิวเสื้อนะคะที่พี่ริต้าเนี่ยได้ทำเองกับมือเลยนะคะพร้อมสอนวิธีเข้าไปซื้อเสื้อของพี่ริต้าด้วยนะ เย้ ในที่สุดนะคะพี่ริต้าเนี่ยก็มีเสื้อเป็นของตัวเองแล้วนะคะ เป็นเสื้อ skin ริต้าคิทแคทนะคะ เดี๋ยวถ้ามองกันไม่ชัดเดี๋ยวพี่ริต้าแปะภาพไว้ให้นะคะ เป็นเสื้อ skin ริต้าคิทแคทของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะเป็นรูปโลโก้นะคะ โลโก้ตัวตัวพี่ริต้านะคะ แบบใส่หูฟังสีชมพูใส่เสื้อชมพูอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนข้างหลังนะคะ ก็จะมีเขียนว่า KitKat Family ด้วยนะ เห็นข้างหลังไหมอ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ใส่เสื้อตัวนี้นะคะ แล้วไปเล่นแบบไหนเนี่ย คนอื่นก็จะรู้เลยว่า อุ้ยนี่มันเป็น เอฟ ซี พี่ริต้านี่นะ แล้วเราก็จะเจอครอบครัวคิทแคทด้วยกันเองนะคะ หรือไม่นะคะ เผื่อใครยังไม่รู้นะคะ พี่ริต้าเนี่ยอนุญาตให้น้องๆนะคะ ใช้ชื่อเล่นของตัวเอง underscore KitKat เหมือนพี่ริต้าได้ อย่างของพี่ริต้าจะชื่อว่าริต้า underscore KitKat นะคะ น้องชื่ออะไรน้องก็สามารถพิมพ์ชื่อเล่นของตัวเองแล้ว underscore KitKat ใน Roblox ได้นะ เพื่อที่จะว่าเวลาเราไปเล่นแบบไหนเนี่ยคนอื่นเขาจะรู้นะคะเฮ้ยนี่มันชาวคิทแคทนี่นาอะไรอย่างนี้นะคะ เผื่อเราจะแบบว่าทักทายเพื่อนฝูงกันได้นะคะ โอเค แล้วนี่นะคะพี่ริต้าเนี่ยอยู่กับ เอฟ ซี แบบวันนี้เยอะมากเลยนะคะทั้ง สิบเจ็ด คนนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยน้องน้ำ น้ำ M A E Y น้ำเหมยเหรอ น้ำเหมยหรือเปล่า น้องเน่นะคะ น้องมี น้องวิว อนูนะคะ กระแตโทมัสนะคะ อันดา น้องต้นข้าว ลาล่า น้องออม น้องฟินนะคะ เมจิ น้องฟิช น้องมีนนะคะ น้องต้นอ้อ แล้วก็น้องมิกินั่นเอง ซึ่งสังเกตว่าทุกคนนะคะ ใส่เสื้อ เอฟ ซี พี่ริต้าหมดเลย เย้ บอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้เราก็จะมารีวิวนะคะ เสื้อของพี่ริต้าทั้งสามสีนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยสีชมพูนะคะ สีม่วงแล้วก็สีฟ้า พร้อมทั้งสอนวิธีนะคะ การเข้าไปซื้อเสื้อของพี่ริต้านั่นเองนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าราคาไม่แพงนะคะ แค่เจ็ด Robux เท่านั้นเลยนะ แต่สำหรับสายฟรีนะคะ พี่ริต้าจะจัดกิจกรรมนะคะ แจกเสื้อให้น้องนะคะ แต่ว่าเป็นเอ่อเรียกว่าไงเดียรอหลังจากที่เสื้อพี่ริต้าขายได้ครบหนึ่งร้อยตัวก่อนนะคะ พอพี่ริต้าได้ขายเสื้อได้ครบหนึ่งร้อยตัวแล้วเดี๋ยวมาจัดกิจกรรมแจกเสื้อให้สายฟรีนะคะ เพราะฉะนั้นไปอุดหนุนกันเยอะๆก่อนนะคะ พี่ริต้าก็จะมีกิจกรรมมาให้น้องๆเล่นตลอดเลยนะอ่า และสำหรับใครนะคะที่อยากใส่เสื้อพี่ริต้าแต่เป็นสายฟรีสามารถเข้ามาในแมป Brookhaven ได้แล้วก็ search ไอ ดี นะคะ ไอ ดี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  เดี๋ยวพี่ริต้าแปะไว้ให้นะคะนี่คือ ไอ ดี ปรึ้ง นี่คือ ไอ ดี นะคะเสื้อทั้งสามสีของพี่ริต้าน้องก็สามารถมาเนี่ยเนี่ยใส่ตรงนี้ได้นี่นี่ตรงไหนนะนี่ไง ไอ ดี เนี่ยไอพวกเสื้อกางเกงหมวกผมสามารถใส่ ไอ ดี ได้เลยนะคะอย่างเช่นอ่าพี่ริต้าจะเอาเสื้อสีฟ้านะคะสี เสื้อสีฟ้าพี่ริต้าขอก๊อป ไอ ดี มาปึ๊บอ่ะพี่ริต้าเอา ไอ ดี สีฟ้าปุ๊บใส่เร็วอ่าเป็นไงสีฟ้าแหละเป็นไงเห็นไหมใช่เลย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 เป็นไง นั่นแหละค่ะอันนี้คือสำหรับสายฟรีนะคะแต่ว่าก็จะเล่นได้แค่แบบเดียวนะคะก็คือแบบ Brookhaven อาร์ พี นั่นเองนะคะก็มีทั้งหมดสาม ไอ ดี นะคะของสีชมพูสีม่วงสีฟ้านะคะอันนี้ก็จะเป็นสำหรับสายฟรีส่วนใครนะคะที่อยากซื้อนะคะแต่ว่าซื้อไม่เป็นนะคะไม่รู้ต้อง search อะไรต้องทำยังไงมาเดี๋ยววันนี้พี่ริต้าสอนวิธีการเข้าไปซื้อนะคะนั่นก็คือก็คือก็มา นี่นะคะอยู่หน้าจอของพี่ริต้าแล้วนะคะคือน้องๆนะคะพออยู่หน้า Roblox แล้วนะคะให้ search ชื่อพี่ริต้าเข้าไปค่ะชื่อพี่ริต้าชื่อว่า rita underscore kitcat อ่ะ search เข้าไป in people เสร็จแล้วก็จะมาเจอชื่อพี่ริต้านะคะอันนี้ไม่ใช่พี่ริต้าอันนี้เป็นพี่ริต้าตัวปลอมนะคะทั้งหมดนี่พี่ริต้าตัวจริงอยู่นี่นะคะแล้วก็กดเข้าไปในโปรไฟล์ของพี่ริต้าพอเข้ามาในโปรไฟล์ของพี่ริต้าแบบนี้แล้วนะคะให้คลิกคำว่า creation อ่าแล้วก็จะเจอนี่นะคะตรง clothing ตรงนี้นะคะจะเจอเสื้อทั้งสามสีนะคะมี blue shirt ก็คือสีฟ้านะคะแล้วก็ purple shirt เป็นสีม่วงแล้วก็ pink shirt เป็นสีชมพูนั่นเองตอนแรกพี่ริต้ากะจะทำแค่สีชมพูบอกก่อนว่ากะจะทำแค่สีชมพูเพราะว่าเออเหมือนกับว่าพี่พี่ริต้ารู้สึกว่าแบบว่าทุกอย่างของพี่ริต้ามันเป็นสีชมพูอะไรเงี้ยและสีชมพูก็ดูเข้าที่สุดแต่พี่ริต้าลืมไปว่าอ้าวสีชมพูแล้วสมมติว่าถ้าเกิด เอฟ ซี พี่ริต้าเป็นผู้ชายล่ะอะไรเงี้ยแล้วน้องไม่กล้าซื้อเสื้อสีชมพูพี่ริต้าก็เลยทำเสื้อสีฟ้ามานะคะเพื่อให้น้องผู้ชายใส่หรือผู้หญิงอยากจะใส่ก็ได้เหมือนกันแล้วก็ส่วนสีม่วงนะคะเป็นสีโปรดของพี่ริต้าพี่ริต้าก็เลยอยากทำด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะใครอยากให้พี่ริต้าทำสีอะไรเพิ่มสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะเดี๋ยวพี่ริต้ามาทำเพิ่มให้นะคะหรือว่าถ้าเกิดอยากได้อะไรอื่นๆเดี๋ยวพี่ริต้าจัดเต็มจัดหนักให้ขายไปเลยเสื้อสิบตัวนะคะได้เลยนะคะอ่ะก็คือวิธีการซื้อนะคะสมมติว่าน้องอยากได้เสื้อสีฟ้าน้องก็กดเข้าไปได้เลยนี่นี่นะคะอันนี้คือในส่วนของเสื้อสีฟ้านะคะซึ่งน้องสามารถกดซื้อได้เลยอันนี้ของพี่ริต้ามันไม่มีให้กดซื้อแล้วเพราะว่าพี่ริต้าได้ซื้อไปแล้วนะคะแต่ของน้องๆก็จะมีให้กดซื้อนะคะนี่ข้างข้างหน้านะคะจะเป็นสกรีนพี่ริต้านะคะแล้วก็มีลายเพชรวิบแวบนะคะสีขาวแล้วก็ส่วนอุ้ย ส่วนข้างหลังนะคะนี่นี่ข้างหลังจะมีเขียนว่า Kit Kat Family นะคะเพื่อให้รู้ว่าเราเป็นครอบครัว Kit Kat นั่นเองอ่ะเรามาดูสีม่วงบ้าง น นี่อันนี้จะเป็นสีม่วง สีม่วงก็สวยไปอีกแบบเห็นไหมสีม่วงก็สวยไปอีกแบบนะคะ นี่ skin เต็มๆเลยนะข้างหน้าส่วนข้างหลังก็เป็น KitKat Family เหมือนกันนุ้ยสีสีม่วงสวยนะอ่ะเราไปดูสีชมพูบ้าง นี่ อันนี้จะเป็นในส่วนของสีชมพูนะคะ น่ารักมากๆเลยนี่ ข้างหลังก็เป็น KitKat Family เหมือนเดิมนะคะ พี่ริต้าว่าสีชมพูน่าจะขายดีสุดแหละ ดูทรงนะคะ เอ๊ะ ดูก่อนว่าน้องๆเขาใส่สีอะไรกันมากที่สุดเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูก่อน รู้สึกว่าน้องๆจะใส่สีชมพูกันมากที่สุดนะคะเนี่ย เนาะ น้องๆคงงงนะคะว่าพี่ริต้าไปไหน พี่ริต้าออกไปขายเสื้อมาค่ะ นอกจากนี้นะคะ การที่น้องๆไหนๆน้องๆก็เข้ามาแล้ว เดี๋ยวน้องๆจะหาว่า เอ้า เข้ามาเปิดคลิปแค่นี้ออกเลยเหรอคะ เดี๋ยวพี่ริต้านะคะกะว่าจะให้น้องๆเนี่ย เออเรียกว่าไงดีใส่เสื้อพี่ริต้าแต่แต่งตัวยังไงก็ได้ให้ดูสวยดูหรูหราหมาเห่านะคะ เดี๋ยวอันนี้พี่ริต้าจะให้โจทย์น้องไป แล้วเดี๋ยวเรามาให้คะแนนการแต่งตัวของน้องๆกันดีกว่า เย้โอเค น้องๆตามพี่ริต้ามาค่ะ ตอนนี้คือไม่มีความเข้ากันของเสื้อผ้าพี่ริต้า พี่ริต้าขอไอ้นี่ก่อนได้ไหมแป๊บนึง มันไม่ได้มีความเข้ากันเลยนะคะ ตอนนี้แป๊บนึงนะ ชมพู อ่า นี่ไง กลับไปชมพูเหมือนเดิมแล้ว สีฟ้านี่ไม่ได้เข้ากับกางเกงเลยนะคะ ตอนนี้น้องๆนะคะ เขายังไม่รู้นะคะ ว่าตัวเองต้องทำอะไรนะคะ แต่เดี๋ยวพี่ริต้าจะบอกน้องหลังจากที่เข้าไปแล้วนี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใครนะคะจะสามารถ mix and match นะคะ ชุดชุดของพี่ริต้านะคะเออเสื้อ skin ริต้าคิทแคทเป็นเสื้อปกติแค่นี้แต่น้องจะ mix and match ยังไงให้มันดูแบบดูเด่นดูหรูหราหมาเห่านะคะสมมติว่าเดินแบบแน่ๆยังไม่ใช่ค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยให้น้องๆเขายืนเรียงกันนะคะ และโจทย์ของเรานะคะก็คือให้น้องเนี่ยใส่นะคะเสื้อสกินของพี่ริต้าไม่ว่าจะเป็นสีชมพูสีฟ้าหรือว่าสีม่วง แต่ว่าน้องนะคะสามารถเปลี่ยนกางเกงสามารถใส่ prop ใส่อะไรได้แบบว่าจัดเต็มเลยนะคะ โดย finally นะสุดท้ายแล้วนะคะ ก็เอ่อให้ออกมาปังที่สุดสวยที่สุดนั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ริต้าจะให้คะแนนการแต่งตัวของน้องๆค่ะ ว้ายมีคนแกล้งน้องมีนด้วยอ่ะใครแกล้งน้องมีนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ริต้าจัดการให้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ริต้าจัดการก่อนน้องมีนออกไม่ได้อ่ะเดี๋ยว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 พี่ริต้าช่วยอ้าวหายไปแล้วใครแกล้งน้องมีนเนี่ยน้องมีนนะคะ บอกว่าหนูเน้นเข้ารูปไม่เน้นเข้ารอบค่ะโอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องไม่ต้องจริงจังกันมากก็ได้นะคะ เอาเมจิเมจิหนูไม่ใส่เสื้อริต้าคิทแคทเหรอลูกให้ใส่เสื้อของพี่ริต้านะลูกนะไม่ใช่จะแต่งตัวอะไรก็ได้นะลูกนะ ใส่เสื้อของพี่ริต้าคิทแคทเท่านั้นดูซิว่าใครจะจัดการ mix and match นะคะกันได้ออกมาจึ้งที่สุดตกลงว่าน้องคนนี้นะชื่อเขาอ่านว่าอะไรน้ำน้ำไม้น้ำเมยน้ำโมไม่ใช่น้ำเมยน้ำเหมยเหรอไม่รู้เลยอะน้ำเหมยน้ำน้ำอะไรก็ไม่รู้นี่นะคะเริ่มเห็นวี่แววบอกแล้วว่าเสื้อของพี่ริต้านะคะใส่กับอะไรก็สวยขนาดไม่ใส่กางเกงยังสวยเลยค่ะสีม่วงน่ารักน่าใจเวอร์อะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะน้องๆก็แต่งตัวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเริ่มจากคนขวาสุดนะคะก็คือน้องอนูนั่นเง คือน่ารักกรุบกริบมาก ชุดสีฟ้านะคะ น้องแต่งเป็นแบบว่าผมฟ้าเสื้อฟ้านะคะ แล้วเหมือนน้องใส่ปลอกแขนสีฟ้าด้วยนะคะ มาในธีมแบบสีฟ้าทั้งตัวเลย ซึ่งพี่ริต้าบอกเลยว่าอย่างสีชมพูใช่ปะเรามองกันแล้วมันก็จะแบบว่าเฮ้ยชมพูมันแบบชมพูเยอะใช่ปะแต่น้องอ่ะเป็นในหนึ่งในไม่กี่คนนะคะ ที่แต่งเป็นสีฟ้า เพราะฉะนั้นน้องได้เปรียบมากนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ริต้าขออนุญาตให้คะแนนน้องนะคะสิบเต็มสิบไปเลย เย้ ยินดีกับน้องอนูด้วยนะคะพี่ริต้าให้สิบเลยนะ เพราะว่าหนูเด่นมาก ต่อไปนะคะจะเป็นน้องวิวนั่นเองนะคะ ซึ่งมาในเสื้อนะคะ เสื้อริต้าคิทแคทนะคะ สีม่วงนั่นเองนะคะ แต่ว่าอาจจะบังเยอะไปหน่อยนะคะ ของพร็อพเยอะจนข้างหลังนี้ไม่เห็น skin เลยนะคะ แล้วก็อุ้ยมีน้องคูมาด้วยอุ้ยพี่ริต้าชอบตรงน้องคูมาเนี่ยแหละ นี่ไงนี่ไง มีหมาของพี่ริต้าด้วย น้องได้เปรียบตรงนี้ แต่ว่าพี่ริต้าขอตัดคะแนนความรกไปนิดนึง พี่ริต้าขอให้คะแนนน้อง จริงๆแล้วถ้าเกิดน้องแต่งเป็นแบบทั้งตัวเป็นสีม่วงน้องจะได้คะแนนเยอะกว่านี้ แต่นี่น้องเสื้อม่วงแต่ชุดน้องเป็นชมพูหมดเลยนะคะ พี่ริต้าขอให้น้องแปดคะแนนได้เลยค่ะ เย้ อ่ะต่อไปนะคะก็คือน้องต้นอ้อนนั่นเองนะคะ มาในเสื้อนะคะนี่นี่นี่ <laughs> น้องหมุนได้ดูเลยนะคะ มาในเสื้อนะคะ เสื้อริต้าคิทแคทแต่ว่าน้องอาจจะใส่สร้อยใส่อะไรกระเป๋าจะไปข้างใส่อะไรแบบว่าเยอะแยะเยอะแยะนะคะ จนมันบัง skin ของพี่ริต้าหมดเลยนะคะ รวมทั้งข้างหลังเนี่ย ข้างหลังก็ไม่เห็นเลยด้วยนะคะ แต่ว่าชอบความ swag แก๊กของน้องมาก แล้วความที่น้องสีชมพูทั้งทั้งตัวนะคะ แต่ว่าตรงกลางนี่อาจจะรกไปนิดนึงนะคะ พี่ริต้าขอให้คะแนนน้องเจ็ดคะแนนค่ะ เย้ โอเค คนต่อไปนะคะก็คือน้องเมจินั่นเองนะคะ มาในเสื้อสีม่วงนะคะ แล้วก็มีกระโปรงสีฟ้าเหรอเนี่ยเหมือนน้องใส่กระโปรงสีฟ้าแล้วก็น้องก็ใส่ห่วงยางอีกชั้นหนึ่งนะคะ ผมสีบลอนด์นะคะ ซึ่งพี่ริต้าอยากจะบอกว่ามันอาจจะขาดกันไปนิดนึงนะคะ ใช่ใช่ใช่สีของน้องมันอาจจะแบบยังไม่ได้นะคะ พี่ริต้าขอให้คะแนนน้องนะคะหกเต็มสิบคะแนนค่ะ เย้ เมจิเรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ กระแตมีหมาอีกแล้วนะคะ กระแตนะคะมาในธีมความเรียบง่ายนะคะ ก็มีมีเสื้อนะคะ ใส่เป็นเสื้อริต้าคิทแคทสีม่วง กระโปรงสีชมพูนะคะ แล้วก็แบบน้องแบบมัดผมอะไรคือแบบน่ารักน่าน่าชังมากๆเลยนะคะ ข้างหลังข้างหลังเป็นไงบ้างอ่ะข้างหลังเห็น skin คิทแคทอยู่ แล้วก็มีร่มด้วยนะ พี่ริต้าว่าน่ารักมากๆเลยอันนี้นะคะ พี่ริต้าขอให้น้องนะคะเก้าเต็มสิบคะแนนค่ะ เย้ เพราะว่าน้องไม่รกเรียบง่ายแต่สวย เรียบหรูดูแพงเวอร์ แถมมีน้องคูมาด้วยนะคะ พี่ริต้าเลยให้เก้ามาต่อไปนะคะ น้องต้นข้าวในส่วนของน้องต้นข้าวนะคะ ใส่เสื้อริต้าคิทแคทสีม่วง เอ อแว่นกับหน้ากากที่น้องใส่มาอาจจะดูเหมือนโจรแล้วก็มงกุฎนะคะที่อาจจะไม่ได้เข้ากันมากนะคะแล้วก็ปีกข้างหลังก็ไม่ได้เข้ากันมากข้างหลังก็คือใส่น้องใส่รกมากจนบาง skin พี่ริต้าหมดเลยนะคะพี่ริต้าขออนุญาตให้น้องต้นข้าวนะคะหกเต็มสิบคะแนนค่ะเย้ป่านนี้น้องคอมเมนต์ด่าพี่ริต้าแล้วต่อไปนะคะก็คือน้องออมนี่มาในธีมมินิมอลอีกแล้วนะคะธีมเรียบง่ายไม่รกนะคะแต่โอ้ยอะไรมีการเต้นเนี่ย Never get go โอโอโอนะคะอ่ะน้องมาในแบบว่าเสื้อสีชมพูนะคะเสื้อริต้าคิทแคทสีชมพูมีหมวกไหมพรมนะคะเอ้าว้ายมีใครไม่พอใจ <laughs> มีคนไม่พอใจน้องออมแน่เลยค่ะโดนขังเลยนะคะน้องออมระเบิดตัวเองแล้วระเบิดตัวเองออกไปได้น้องออมเร็วน้องน้องน้องสู้ๆน้องออมสู้ๆสู้ๆออกมาให้ได้น้องออมมาเร็วเขาไม่ชอบที่หนูเต้นนะคะน้องออมมานี่น้องออมมานี่น้องอีน้องออมมานี่หนูไม่ยอมค่ะหนูจะเต้น <laughs> คือประมาณว่าเวลาน้องออมเต้นทีไรน้องออมโดนยัดตู้เซฟทุกครั้งเลยนะคะอ่าโอเคโอเคโอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเคโอเคน้องออมนะคะสวยมากๆนี่ข้างหลังเขาก็เนี่ยแบบมินิมอลนะคะพี่ริต้าชอบมากเลยนะสไตล์เนี้ยเป็นนางแบบได้พี่ริต้าเลยพี่ริต้าขออนุญาตให้น้องออมนะคะสิบเต็มสิบคะแนนค่ะ ชอบความมินิมอลค่ะต่อไปนะคะน้องมิกิมุกุนั่นเองนะคะมาในเสื้อสีม่วงนะคะแล้วก็มีแบบอะไรฟุ้งฟิ้งประดับนะคะตรงที่คาดผมแล้วก็มีอะไรหนำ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 ออกมาด้วยนะคะซึ่งเป็นสีชมพูหมดเลยแต่พี่ริต้ารู้สึกว่าภาพรวมมันดูดีอะภาพรวมมันไม่แย่เลยพี่ริต้าขอให้น้องนะคะเออข้างหลังอ่ามองอะไรไม่เห็นเลยนะคะใครปรับไฟเนี่ยมืดมากเลยแต่มี skin คิทแคทเห็นอยู่นะคะพี่ริต้าขออนุญาตให้น้องแปดเต็มสิบคะแนนค่ะเย้ ต่อไปนะคะก็คือน้องอันดานั่นเองนะคะเป็นเสื้อสีชมพูนะคะอ้าวแล้วน้องน้องหันหน้ามาพี่ริต้าสิเสื้อสีชมพูนะคะเสื้อสีชมพูกระโปรงสีชมพูน่ารักน่าใจหวานใจนะคะอันนี้เป็นในธีมมินิมอลอีกแล้วนะคะเพราะว่าไม่มีอะไรลดลกลุงลังมากนะคะข้างหลังก็เห็น skin คิทแคท Family ครบเพราะฉะนั้นพี่ริต้าขออนุญาตนะคะให้น้องอันดาเก้าเต็มสิบคะแนนค่ะเย้ ต่อไปนะคะก็คือน้องโทมัสนั่นเองนะคะโห คือโทมัสไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะน้องใส่เสื้อริต้าคิทแคทสีชมพูนะคะแต่ว่ามีปลอกแขนด้วยดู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 ความอลังการของเขานะคะแล้วก็มีใครปรับไฟอนุเหรออนุปรับไฟให้นะคะ <laughs> อนุอนุปรับไฟให้นะคะนี่ซึ่งพี่ริต้าชอบไอ้พวกนี้มากเลยอ่ะมันน่ารักมากเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยน่ารักมากอุ้ยสีโทนนี้คือเข้าเข้าเข้ากับโทมัสมากสวยมากเลยนะคะสวยมากสวยมากสวยมากสวยโอ้โอ้โอ้แสบตานะคะแสบตาเฮ้ยแต่โทมัสน่ารักอ่ะทำไมหนูแต่งตัวน่ารักขนาดนี้ลูกหน้าตาหนูก็น่ารักดูสิมีเหนียงมีเหนียงเป็นชั้นๆนิดนึงด้วยงั้นพี่ริต้าขอให้น้องโทมัสนะคะสิบเต็มสิบคะแนนไปเลยเพราะอลังการขนาดนี้จะต้องได้สิบเต็มสิบแล้ว วายโทมัสขึ้นไปตบอนูเหรอลูกช่วยด้วยค่ะโทมัสขึ้นไปตบอนูต่อไปนะคะก็คือน้องเน่นั่นเองนะคะน้องเน่คนสวยนะคะใส่เสื้อสีชมพูนะคะแถมผิวยังสีชมพูด้วยนะคะเป็นเสื้อริต้าคิทแคทนะคะสีชมพูนั่นเองนะคะ pink shirt กระโปรงสีชมพูกางเกงสีชมพูเออคือน้องอาจจะไม่มีผมนะคะแต่ว่านั่นไม่ใช่อุปสรรคของการแข่งขันในครั้งนี้แถมน้องมีดอกไม้สีชมพูด้วยอันนี้คือแต่งแบบเรียบง่ายถ้าน้องมีผมคือน้องสวยเลยเพราะฉะนั้นพี่ริต้าขออนุญาตให้น้องแปดเต็มสิบค่ะเย้ โอเคค่ะต่อไปนะคะจะเป็นคิวของน้องฟินนะคะใส่เสื้อริต้าแค่สีชมพูสีไม่ใช่สีฟ้าอ้าวน้องฟินโดนอีกแล้วน้องฟินโดนเอ้ยแล้วใครนี่นะคะคือความวุ่นวายนะคะเมื่อเมื่อพี่ริต้าน้องๆเข้ามาเล่นด้วยก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่คือความวุ่นวายในใจฉันระเบิดแล้วระเบิดระเบิดน้องฟินออกมาเร็วน้องฟินออกมาน้องฟินนะคะใส่เสื้อริต้าคิทแคทสีฟ้าแต่ว่าน้องอะเอากล้องบัง skin หมดเลยอะเนี่ยน้องเอากล้องบัง skin หมดแล้วแล้วแล้วผมน้องค่ะมันเป็นแบบสีส้มนิดนึงนะคะมันก็เลยแบบดูตัดกันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยอาจจะมีความไม่เข้ากันนิดนึงพี่ริต้าขออนุญาตให้น้องฟินหกเต็มสิบค่ะเย้ ต่อไปจะเป็นคิวของโอ้โหตู้เซฟตู้ใครวะเนี่ยใครเอาตู้ไปเนี่ยมันโคตรรกเลยนะทุกคนอ่ะน้องแปมนะคะน้องแปมไก่อาหรือเปล่าไรดูฉันแค่จะจะฉันร่างเอ้าน้องน้ำมวยน้องน้ำเมยน้องน้ำน้ำอะไรน้ำเมยน้ำไม่รู้จะไม่เรียกว่าไม่รู้ว่าจะเรียกว่าน้องอะไรดีน้ำเหมยละกันพี่ริต้าขอเรียกว่าน้องน้องน้ำน้ำเหมยนะคะเออใส่เสื้อริต้าคิทแคทสีม่วงมีมีกระเป๋าปะไม่มีนะคะไม่มีแล้วก็จะแต่งเรียบไปนิดนึงใส่ถุงเท้าสีชมพูแล้วก็มีหมวกไหมพรมนะคะเป็นสีน้ำตาลอ่ะถือว่าได้อยู่นะพี่ริต้าขอให้น้องแปดเต็มสิบค่ะเย้ แง่แง่กล่องบังอ่ะไม่มีไม่มีอะไรบังนี่นี่พี่ริต้าอยู่นี่ไม่บังนะคะไม่บังต่อไปจะเป็นน้องแปมนะคะนี่น้องแปมนะสวักแก๊กมากๆเลยนะคะคนนี้ใส่เสื้อริต้าคิทแคทสีม่วงใช่ไหมเนี่ยเหมือนจะเป็นสีม่วงแต่น้องใส่เสื้อคลุมด้วยนะคะมีความอลังการพี่ริต้าชอบผมหน้าม้าน้องมากเลยอะแล้วความสวักแก๊กน้ำเหมยนั่นไงน้องเขาบอกน้องชื่อน้ำเหมยพี่ริต้าไปเรียกน้ำเหมยใครมาวางกองวางกล่องเลยดูสภาพเออพี่ริต้านะคะคือคือมันก็น่ารักดีน่ารักแบบสาวเกาหลีนะคะแต่พี่ริต้าขออนุญาตให้น้องแปดเต็มสิบค่ะจริงๆพี่ริต้าก็ชอบอะก็เลยให้แปดเต็มสิบ <laughs> โอ้ยวางอะไรเยอะแยะยัวเยียหนอต่อไปนะคะสุดท้ายก็คือน้องมีนนั่นเองนะคะน้องมีนอาจจะลกไปนิดนึงนะลูกแล้วกางเกงสีดำรองเท้าเลยนี่ศิลปะคือความไม่เข้าไม่เท่ากันเนาะดูดิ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 ก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่งแล้วกันนะคะพี่ริต้าขอให้น้องเจ็ดเต็มสิบค่ะเย้ น้องมีนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมารีวิวเสื้อนะคะแล้วก็สอนวิธีหาเสื้อนะคะทั้งในแบบบรูคนะคะสำหรับสายฟรีนะคะแล้วก็วิธีซื้อเสื้อของพี่ริต้าเพื่อไปใส่ในแมปอื่นๆนั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วก็ subscribe นะคะก็ติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่ายจีด้วยนะคะ rita underscore kitcat แล้วก็ TikTok rita underscore kitcat นะเพื่อที่จะติดตามข่าวสารนะคะพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง story จีจะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยอุดหนุนเสื้อพี่ริต้ากันด้วยนะคะ แค่ตัวละเจ็ด Robux เท่านั้นเองมีสามสีนะคะ ชมพูฟ้าม่วงนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ไม่รู้ทำยังไงนะคะวนไปดูตอนแรกนะคะ แล้วก็จะรู้นั่นเองนะ แล้วก็ใครนะคะที่ซื้อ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 เสื้อพี่ริต้าแล้วเนี่ยสามารถถ่ายตัวเองนะคะ ที่ใส่เสื้อพี่ริต้าแล้วก็แท็กพี่ริต้าใน ไอ จี ใน Story ได้นะคะ หรือว่าส่งมาให้พี่ริต้าดูก็ได้เดี๋ยวพี่ริต้าเข้าไปดูนะคะ โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย